สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พามาดู ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งครับ <laughs> เอ่ออันนี้สระเพิ่งขุดนะครับ จากโครงการสมทบ สองพันห้าร้อย นะฮะ อ่าเราไปยื่นเรื่องให้รัฐบาลเขามาช่วยขุดให้นะครับ เอ่อ ช่วงที่รอนะก็ปลูกต้นไม้ริมขอบตรงเนี้ยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็โต อันนี้ปีหนึ่งปีกว่าๆนะครับ ก็อยาก จะมาแนะนำนะฮะเรื่องงานโครงสร้างจริงๆต้องให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเข้ามาปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงที่เรารอสาเราก็เลยปลูกรอนะครับ ปรากฏว่าสามานะครับ การคำนวณพื้นที่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขุดกว้างยาวยังไงตามสเปค ถ้ามาตรฐานเขาจะขุดก็ กว้าง สิบแปด เมตรยาว สามสิบห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีช่วงด้านข้างที่เขาต้องเกลี่ยดินออกมานะครับ ปรากฏว่าฝั่งทางโน้นก็เป็นแปลงของญาตินะครับ พื้นที่ ที่ถมดินนะฮะกลายเป็นที่สูงนะฮะ มันก็ตรงกับที่เราปลูกต้นไม้รอนะครับ <laughs> ปรากฏว่ามันก็ต้องทับต้นไม้เรานะครับอ่านี่ก็เป็น ความผิดพลาดอันอันดับหนึ่งนะ ก็ให้โครงสร้างให้เรียบร้อยแล้วค่อยทยอยทำปลูกต้นไม้นะครับ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยซ้ำซ้อนอย่างผมนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย ฝั่งโน้นเป็นที่นานะฮะเขาโกยดินขึ้นมามันก็พอดูได้อยู่หรอก แต่ฝั่งนี้นะครับ มันเป็นที่โนนนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นที่โนน ดินมาทับที่โนนก็กลายเป็นภูเขาเลยครับ หลังจากตรวจบ่อผมก็คง เกลี่ยดินนะฮะให้เขาตรวจอะไรกันเรียบร้อยก่อน ก็ปรับสภาพดินให้มันเหมาะสม กับพื้นที่นะครับ อย่างต้นนั้นเห็นไหมฮะ ต้นไม้บางส่วนที่เราปลูกไว้คง ก็ต้องทิ้งนะฮะ ต้นสักต้นยางนา ก็เสียไปนะครับ ปรับพื้นที่ให้มัน เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยทยอยปลูกทีเดียวนะครับ ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่เอามาแชร์นะครับบางทีเราใจร้อนปลูกรอปลูกรอ ถ้าเราจ้างเขาขุดเราก็จะกำหนดโซนได้นะครับ แต่อย่างเงี้ยมันสเปคมันมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่เรา ทางนี้กว้างนะครับทางนั้นแคบนะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ อ่าอย่างสระขุดไปอาทิตย์หนึ่งก็น้ำทยอยขึ้นมานะครับ วันแรกที่ขุดนี่น้ำ ออยู่ก้นบ่อเลยนะครับ ตอนนี้สูงขึ้นมาน่าจะเกินห้าสิบเซนแล้วล่ะครับ น้ำก็ซึมออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอาประสบการณ์มาแชร์เพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม